แอมอยู่วัดศรีสงครามบ่หรืออยู่วัด
อยู่วัดบ้านผม วัดบ้านผมเลย อยู่บ้านอยู่เฮือนเลย อยู่เฮือนผมเลย บ้านผมเลย บ่ได้ไปอยู่นำไผ อยู่บ้านตุพุเจ้า
เป็นเจ้าอาวาส
บ่ อยู่กับหลวงปู่
บ่ล้างก่อนบ่นี่ครูมันมีแต่ขี้ดินอยู่
บ่ว่าแล้วก็สีดอันนั้นใส่ สีน้ำมันมะกอกมันก็ออกแล้ว
<laughs> โอ้เอ็ดคักเนาะเอ็ดผู้เดียวบ่
ผู้เดียว
คือเก่งแท้วะ อยากเอ็ดเป็นอยู่เดะเอ็ดบ่เป็น <laughs> เบิ่ง
พอ พอสร้างพญานาคไว้อยู่เจ้าเนาะ ย้ายเสียไปย้ายของคนเทเลเทเลอ <laughs> ลากมา
เอ็ดพาขวัญเนาะอันนี้เนาะผู้แขนเนาะได้การ
เขาสิทุบทิ่มโว้ยขอท่าว่าใส่รถลากมาบาดนี้
เอ็ดไว้บูชาพระนะวันพระ เอ็ดไว้บูชาพระวันพระคักขนาดเลย คืนเดียวบ่นี่เจ้าเอ็ดน่ะ
หือ
คืนเดียวบ่
สองมื้อเฮ็ด
บ่
ถ้าตั้งใจเฮ็ดมื้อเดียวก็แล้ว
อันนี้บ่ได้ตั้งใจเอ็ดแม่นบ่นี่
เฮ็ดเล่นๆหัวๆไป
เล่นเล่นหัวไป อ๋อ เล่นทั้งหัวยังงามปานนี้เนาะ
อืมคนงามเฮ็ดเนาะธรรมดา
เฮ็ดเล่นเล่นหัวหัวเลย
<laughs>
ทำเล่นเล่นหัวหัวนะนี่
อืมบ่แม่นใส่งาผิดบ่วะ
ทำเล่นเล่นหัวหัว
คนงานที่เป็น
บ่นมบ่ได้มีเด้อถ้ายืมไป
เลย
วัดประวัติประวัตินั่นน่ะเฮ็ดอะไร
บ้านประการทา
ฮะ
บ้านประการทา
ประการทาทางใดบ้านพ่อยี่จิมน่ะ
แม่นแบบประการทามี
ไอ้เพิ่นไปเพิ่นสิบ่หายหรือบ่
ก็
มันจะสิไปซื้อเรียกว่าเสื่อมได้ยังไง บ้านประการทา ฮะประการทามีบ่ซั่น
บ่มี ผมมานั่นเอา น้ำมาหาบ่ดิ นมัสการ มาจังได๋ล่ะ
มาแต่ปฏิบัติธรรมเพิ่นมนมาเลยมา
โอ้
แล้วปฏิบัติธรรมมื้อนี้อยู่ดีนะ
ครับครับ
ไปเห็นเพิ่นเพิ่นมนเพิ่นก็มา
เออเออดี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 
มาอยู่
เอาโต้งไปใส่ละ
ปฏิบัติธรรมอยู่นี่นะคือคำเพิ่น เพิ่นไปคำเตย
เอาเครื่องเครื่องมาทำได้ติดตั้งติดตึงอยู่
แล้วพอดี
บ้านนั้น อาจารย์พงษ์มี
คงใส่
การท่า
หากว่ามาวักยาดิเนี่ยคุยกับเรามาวักยานี่
บ้านนาทามเลย
บ้านนาทามก็ไปแล้ว
บ่มี
เขายืม
เขาเอาไป จะ อยู่บ้านไหน
พา
เบิ่งทางมานี่นะ เอานี้เป็น ไม่นิ้ว
อันนี้คือยอดยังไม่รู้
ยอดดีแล้วเหตุผล
เออคุณเดียว
โอ้กับบ่มีเด้
โอ้กระปาหันบ่มีแล้ว
มันใส่จังยอดตัวนี้
เอออย่างน้อยก็
ใส่จังยอด
กาย
มีเทพคม
คันตามันจะให้
ใส่อันพันน้อยนะ
เออ
มาสิเฮ็ด
เทพให้
อันนี้นะบ่อันกลมๆนี่บ่ สี่อันนี่บ่
แม่น
มันได้หลายคน มันจะให้มันซอยได้หลายคน เนี่ย พอเรื่องตัดเรื่องตอกเนี่ยนะ คันเด็กมันเฮ็ดผู้เดียวได้
ตั้งเลยบ่
ตั้งเลย
เอานี่สักก้อนเฮ็ดอันนี้สักก้อนไปตัดไปไฟไป
อืม
มัดมัดนี่สักก้อน
บ้านอะไรนี่ วัดน้องหอยนี่ของอาจารย์ดำรงนี่ก็มี
โอ้ไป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  แม่นบ่คือว่า
แม่น
ไปจะไปเอาไป ไป ไปหมดเดี๋ยวหัวไป
นั่นแหละบอกให้ข้างนานไม่ยอมมา
โอ้
มาแต่เดินทางมาจาก ตอนนี้อยู่ไสตอนนี้
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเหรอศรีสงครามหรือบ่โอ้
มีบริการ
อยู่ศรีสงคราม มีเฮ็ดคักเนาะ
ขาดตัวคนขาดเหตุเนาะ
โอ้ย ผัดเว้าผัด
ไปซื้อไม้เสียบอัน
ลูกซิ
จิ้มแขวมา
หนีก่อนเด้อหนีก่อนเด้อ
ซื้อไม้จิ้มแขวมา
เสือมาจิ้มแขว
เออ
อยู่อยู่ไม่สั่งอยู่ดิ นะ
เฮ็ดคักเนาะ
พี่นม
เนาะ
มาแอมเรียนบ่มัน
นี่เด้ไม้ใหญ่ที่ใด
เฮ็ดบ่เป็น
บ่เป็นเอ๊ะ
เฮ็ดบ่เป็น
นั่งเบิ่งมันบ่
ไม้ใหญ่
นั่งให้กำลังใจแล้วก็ได้
เสียงานสองอันก็พอเนาะตัวนี้
นั่งให้กำลังใจยายผู้หนุ่ม
ยาวโพดเลย
อันเดียวผู้ช่วยก้าวแล้วว่ะ นี่ของผู้ช่วยเขาจะเอาว่าจะจะเป็นผู้ผู้ช่วยนะ
ใส่ดอกสี่ สี่อันเนาะ
อืมอืม
ข้างละสี่อันเนาะ
อะไรคุณมหาแอม
ฮะ ใส่ดอกข้างละสี่อัน
ตามธรรมดาจะใส่อันนั้น เอาคีมหุ่นกับลวดมาพร้อมอยู่พุ่น
เอาสมมุติเอสพาขวัญซ้ำนี่จักบาท
อันไหน
พาขวัญซ้ำนี่
เราควรซ้ำนี่นะ
หมื่นหนึ่ง
ซ้ำนี่นะ
ซ้ำนี่นะ
เออ
เอาเจ้าเหรอบ่
เออ
เอาพันหนึ่ง
พันหนึ่งค่ารถก็อีกพันหนึ่งแม่นบ่
อืม
<laughs> ใบตองนี่ใบตองอัน ตานีบ่หรือตองอิหยังก็ได้
ตอกตานี่แหละเนาะ
บ่
สวยงาม
สองพัน ถ้าเอาใหญ่กว่านี้เด้ จักสันนี่เขาเอิ้นอันนี้
สามสั้น
สามบ่ สามสั้น คำห้าสั้นเด้
สั้นละพัน
คุณลุง
ฮะ
เว้นคนที่สั่งอะไรเจ้าสัน ก๋วยเตี๋ยวบอก อิหยัง บ่สันดอกเนาะเขาเนาะ
แล้วแต่สั่งมาโลดไม่ต้องถามกินได้เบิดยาคู่บ่มีสิทธิ์ถาม
เอาถามได้ต้องถามได้เพราะว่าเนี่ยคู่รุ่นใหม่ แนวบ่อยากก็ต้องถาม
เจ้าเฮ็ดหยังอีกวะนะ
เจ้าสิสันหยังสิไปสั่งมา
นะ
ฮะ
อัน อันนี้นะ
ฮะ
เค เอฟ ซี
มันดีไหม
โอ้ย ฮะ
ดีไซน์เนี่ยเอาไปบอกนะครับ
เป็นจังหวะถามดู
ดีไซน์อันนั้นไว้นะ มันจะไปสั่งมันไว้นะมันเปิดข้างนะ
ตอบให้คำตอบ
จักจักองค์รวมหมดนี้จักองค์ ให้ไปชั้น
เป็นไรเบิ่ง
มหาแอมอยากสันหยังบอกมา
อยู่บ่ได้
มันต้องไปสั่งเขาเจ้าไว้นะ
เค เอฟซี
เค เอฟ ซี น่ะบ่เป็นไปบ่ได้
มันต้องไปสั่งเขาเจ้าไว้นะ
<coughs> บ่ไปซื้อให้ เค เอฟ ซี นะ
เอาเพราะว่าอยากสันหยังเพราะว่าเนาะมา
บ่ว่าถามว่า
อืม
หาแอมเนาะ
กินกับเขาวอันนั้นเอาเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดนะมื้อนี้นะ
ไปว่าอยู่ถามนะเนี่ยพ่อ
คือก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาโลด
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืม
เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวบอก ก๋วยเตี๋ยวก็ไปซื้อร้านเนี่ยข้าวปลาข้าวหยังเนี่ยไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
สั้นละพัน
แต่เฮ็ดแบบนี้ละพันห้า
อันนี้พันห้าหมดเลยนี่
คือถือแท้
อันนี้ละพันห้าแบบง่ายๆ
เนาะคือถือแท้
แบบง่ายๆด้วยนี่
บ่
ถ้าแบบอันยากๆกว่านี้น่ะแพง
พันห้าอันนี้นะ
เออ
คำห้าสั้นดิ
อ่าสั้นซ้ำนี้ก็
เออ ห้าสั้นเอาสั้นนี้
เอา สองพันห้าไป
เออเอาพอดีเนาะ
อืม
พอดี
เดี๋ยวก็ตัดซะก่อนแล้วก็จะเสียบ ตัดที่เลยเดี๋ยวเสียบเลย ก็มันก็คือรูปลงไป
มันรูปสองอัน สองอันเลย
งาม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 
อันนี้ก็คือกึ่งเดิงอยู่อันนี้
บอกมันกระคู่มันดีเลย คู่ตัวนี้
บอกว่ากึ่งเดิง
ฝีมือฝีมือ
เครื่องเดินแบบไหน
เดินโลด
ฮะ เครื่องเดินแบบไหนมันบ่ทันได้ถึกเสียบเนาะ ถึกเสียบมันก็อยู่ที่หิ้ง หมดแล้ว
ถามไว้ถามไว้ อยู่แถวบ้านนะเขาเจ้าเอ็ดนะแพงกว่านี่หว่าแต่มันคนละบ่อยากใช้บริการ
จักบาทอยู่แถวบ้านนั้นน่ะ
เขาเอาแพงเลยเขาคนละบ่อยากใช้บริการคนคนละไปใช้บริการทางอื่นซะหลาย
ดอก
อืม
น้ำมันเจ้าฮอ